นี่คือหัวใจหลักของ Purumfar คือคำว่ารับผิดชอบ ไม่ว่าจะโปรเจกต์ไหนจะมีปัญหาแค่ไหน ขาดทุนยังไงกี่ล้านงานเราต้องจบ นี่คือ Purumfar สวัสดีค่ะ หญิงค่ะ owner บริษัท Purumfar Decration ค่ะ ทำเกี่ยวกับออกแบบตกแต่งภายในค่ะทำมาทั้งหมด สิบเก้า ปีแล้วนะคะ งานของเราจริงๆแล้วคือทีมงานเราอะคือเกรดฝีมือบ้าน ซึ่งคำว่าเกรดฝีมือบ้านนั่นหมายความว่าต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ skill ของลูกน้องก็ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าในเมื่อบ้านเนี่ยคืองานที่สุดละ คุณฝ่าผ่านต้องเรียกว่างานหินที่สุดมา เพราะฉะนั้นหากคุณจะให้เราไปตกแต่งร้านอาหาร ตกแต่งโรงแรมคอนโด นั่นหมายความว่าสบายมากสำหรับเรา เพราะเราผ่านงานคำว่าระดับบ้านมาแล้ว บ้านนี่คือต้องพรีเมียม ต้องที่สุดแล้ว ทั้งวัสดุและฝีมือของทีมงาน Purumfar เรารับงานทั่วประเทศค่ะ คนเรามองที่ภาพถูกไหม ยกตัวอย่างไงคนงงบอกเฮ้ย เป็นผู้หญิงอะบุคลิกต้องคุณนาย คุณมาทำงานแบบอย่างนี้ได้ยังไง เป็นฟงเป็นฝ้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือหน้าตาคุณไม่ใช่ช่างอะ แต่ พอลูกค้าได้เห็นการทำงานเราแล้วคือ มันตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นคือคนเราอะอย่าเพิ่งไปตัดสินในภาพแรก ให้พิสูจน์ก่อน หากคุณได้ลองได้เห็นถึงความสามารถของเราหรือการทำงานของเรา ถ้าคุณเลือกใช้ Purumfar แล้วคุณจะไม่มีทางผิดหวังแน่นอน จำชื่อแม่นๆค่ะ หญิง Purumfar อริศรา อยากได้งานสวยๆ ซี อี โอ สวยๆ นึกถึง Purumfar Decration นะคะ
ชื่ออะไรนะ
บริษัท Purumfar Decration ค่ะ
อะไรนะช้า
Purumfar
ๆอะไรนะ
บริษัท Purumfar Decration
ช้าช้าชัดชัด
Purumfar Decration ค่ะ